ตกนอไร
ไอ้ดงมากันนอนเต้เว้ยอ่ากูบ้านเนี่ย
บอกก็พระเจ้าไอ้พระเจ้าอ๋อ
ต้นไม้พระเจ้าตอกไอ้วิกูวันนิ่งตอก เราตบรับ
มันไม่มาเจะของไม่มา
เว้ย เกียจับ
ทูบนั่งนั้นพอจาน ทูบแปด อ่านี่ใช้วันแน่มันเนี่ย ต้องกี่ถูกต้อง ต้อง
นะ
รับแล้วเด้อลงเด้อมึง เงินสิบสองจ้ะ
ใส่เลย
แม่นบอก
ใส่เลยก็ไม่ได้
ไอ้พ่อ
ดีแต่มีต้นดอกไม้ใกล้
ดีมีต้นไม้ใกล้ๆเออ ต้นไม้ก็ต้นไม้ผู้ใหญ่เอ้ยเขาก็ปลูกนะสิบสองบอกพระอาจารย์
จ้าสิบสองบาทเลยนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้
จ้า
สิบ ก้นโดดต้นเบี้ยง่อยกี่ไหม นี่สิบสองบาทแล้วนี่
เออพอดีเลยมาใส่ลงไปตรงนั้นน่ะมาครับ
พอดีเลย
อ่ามอบมา
ที่ที่มอบมันเอา
อะจะมาพระอาจารย์ที่ใหม่เจ๊
มอบมันพอจานเลย
อ๋อเลอะ คติอันจันยง
เออแล้วแล้ว เต้เจ้าไปดูแม่นะ
ไอ้พอดีไอ้ อาจารย์สนใจ
เอออาจารย์มันตีนั่งดีนู้
เออพอดีเออ
นี่มาทำไม กลับบ้านไปลูกไป
นี่นะเพราะไม่พูดว่ามาช่วยน้องคุณเฮ้ยนะ เอาโดยเอาด้านไปโอ้
อ่ะจับโยงจับโยงอาจารย์บอกพิธีโยงแป๊บนึง
อ้าวพร้อมกับ น้อมจิตน้อมใจครับตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นะครับเพื่อเข้าสู่พิธี นะครับบอกกล่าวเหล่าเทพอัญเชิญเหล่าเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้พร้อมกับพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ที่รักษาเราท่านทั้งหลายนะครับดูแลพวกเราทั้งทั้งหลายอยู่ในขณะนี้เพื่อให้ได้เกิดสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลเป็นอันยิ่ง บัดนี้ได้เวลาพร้อมนะครับน้อมจิตน้อมใจครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอาว่าตามนะครับ อุกาสะ พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อพระแม่ธรณี อยู่แล้ว ลูกขออัญเชิญ ให้พระแม่ธรณี รับโภชนาอาหาร ทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อรับแล้ว ขอให้พระแม่ธรณี เปิดทิศ เปิดทาง เปิดชัย เปิดความมั่งมีสีสุข และอัญเชิญ ปวงเทพ เทวดาทั้งหลาย ขอได้โปรด เสด็จมา เป็นประธาน ในพิธี ขอให้เกิด ความขลัง เกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังสถานที่ พิธีการ ด้วยเทิน โอม ศิวนารายณ์ ลูกขอเบิกชัย กับท่านท้าวไทย สิ่งใดๆที่ประเสริฐณพระสินวาราย บารมี ของพระแม่ธรณี พระภูมิเจ้าที่ อยู่ในที่ตรงนี้ จงเปิดธรณี การบัดนี้ ด้วยเทิน ลูกทั้งหลาย จะทำการ ปลูกบ้าน ขอให้สำเร็จ รุล่วง ไปด้วยดี ทุกประการ ขอบารมี เจ้าที่เจ้าทาง อยู่ณที่ตรงนี้ เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา อีกทั้งพญายมราช ขอได้โปรด ได้มาชุมนุม ห้อมล้อม ประสิทธิ์ประสาทพร ให้กับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อยู่เย็นเป็นสุข ในการปลูกบ้านในครั้งนี้ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้อง คุ้มครอง ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดปลอดภัย ในการปลูกบ้าน ในครั้งนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดคุ้มครอง เปิดโชคเปิดชัย เปิดความมั่งคั่ง เปิดเงินเปิดทอง เปิดการงาน ลาภยศ ปรากฏ ด้วยเกียรติคุณ หนุนหลั่งไหลเข้ามา บ้านหลังนี้ พร้อมกับ ญาติที่ได้มาร่วม ในวันนี้ อย่างไม่ขาดสาย โอมประสิทธิ นารายณ์ ขอเลิกชัย จากเบื้องบน จงเปิด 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 เปิดทิศเปิดทาง ทั้งสี่ทิศ แปดทิศ กาลบัดนี้ ด้วยเทิน สักเค กาเม ตะรูเปคิริสิคารตาเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจักขาเมตารุวนะคะหะเนเคหะวันตุมิเขเตภุมาตายันตุเทวา ชาราทลวิสะเมยัคคันทัปปะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วะจะนัง สาธวเมสุนันตุ ข้าแด่ทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเราทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่บนสวงสวรรค์ เราเทพเทวดาเจ้าที่อยู่ตามภาคพื้นดินอยู่ตามภูผาป่าไม้ตามเมียงห้วยหนองคลองบึงอยู่ตามทุ่งอยู่ตามทาตามไม้ตามนาตามเมืองตามซาน ตามบ้านโนนสว่างแห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี เป็นเขา ปู่หลวงงานเจ้าแก่นเงาเป็นประธานวันนี้ถือว่ามือสันวันดี ซึ่งก็มีคุณพ่ออำนาจนวล หง ให้ข้าพเจ้ามีนามว่านายอัมพร ได้มาเป็นเจ้าพิธีขอที่ขอทางกับพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ที่รักษาอยู่ในสถานที่ตรงนี้ปลูกบ้านขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้น้อมอัญเชิญมาแล้วนั้น จงอำนวยอวยชัยให้พิธีกรรมพิธีการพร้อมกับให้พรบ้านหลังนี้ ปลูกแล้ว ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกบ่มีมาไกล มวลหมู่ภัยพานมาลายหายสิ้นไป ตั้งแต่บัดนี้ก็ข้าเออเออเทิน โอ มสักกุยันตาทีวหายันติพุทธโอชะคะเรชาตังสหัสเนโตเทวินโตวิทาตักคง หะเย ขอนอบน้อมทูลเชิ ญเออเออท่านท้าวสักกะเทวราชเจ้าประทับอยู่บนคชสารสามเสียนน้อมเสด็จลงมายังสถานที่พิธีการมงคลด้วยการสวดมนต์วนสายสิญจน์เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขมหาโชคลาภกำจัดปัดเป่ามวลหมู่มหาภัยพานเสด็จมาด้วยสายพยานของพ่อพญายมพญายักษ์สีพญายักษาทันทาวิรันธนาสูรนนทยักษ์พระพิเทพพระพิราบนากุเวภุมกันน้อมเสด็จมา เออเออ เสด็จมาเปิดโชคเปิดชัยเปิดแสงสว่างมั่งมีสีสุขให้กับบ้านหลังนี้ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขปุริมันจะทิสังราชา วิรูปักปัตตสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายะสันติโสปุนตปิตัสสะพะหะโวอินทมานา มหัตภาราชูทิมันโตวนะวันโตยะสันติโสโมหะภารา อัตถังสุนอบน้อมทูลเชิญ เออเออ นอบน้อมทูลเชิญท่านท้าวจาตุโรกบาลทั้งสี่ทิศ นอบน้อมทูลเชิญเสด็จมายังสถานที่พิธีการที่ข้าพเจ้ากำลังจะปลูกบ้านแห่งนี้อำนวยอวยชัยให้บ้านหลังนี้กำจัดปัดเป่ามวลหูภัยพานให้มาลายหายสิ้นไป ตั้งแต่บัดนี้ก็ข้า เธอ เอาว่าตามทีนี้ อาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตาม อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวานัง ขมามิหัง นาคโย นาคโน สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเม พันเต อุกาสะ ขมามิ พันเต ข้าแด่เหล่าเทพ เทวดาทั้งหลาย นาคี นาคาด้วย ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ขอให้ อโหสิกรรม ต่อพวกข้าพเจ้า ที่กำลัง จะปลูกบ้าน ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็น ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อิทังเม นาคา นาคินัง โหตุ สุขิตา โหตุ นาคินัง นาคโย ข้าแด่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์พญานาค ทั้งหลาย ด้วยเมตตาจิต อันนี้แผ่บารมี มีบุตร ข้าพเจ้า ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย นายช่างพร้อมผู้มาร่วมงาน ปลูกบ้าน ในครั้งนี้ ขอความสุข ความเจริญจงบังเกิด แด่บ้านหลังนี้ พวกข้าพเจ้า ที่มาร่วมงานปลูกบ้านด้วย เถิด สาธุ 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 สิทธิ ชโย ชยติ มารากัง มนุสสาปิ สัพ สัทธเพ เทวาจะ คันทัพพา ปูชยันตา ปัฏฐยันติ ตัมปิ ตัสสา นุสสา เวนะ สัพเพสตา วินาศสันตุ สัพพา เสนา อุปกะมง โอมทุรู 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 สวหายะ สาธุ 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 อ้าวนายช่างเตรียมครับ เตรียมครับทีนี้ เอามาพ่อ ไหนเราพ่อเจ้าของบ้าน พ่ออำนาจมาครับ อ่ะพ่อ พ่ออำนาจอยู่ไหน
ขี่รถออกไปข้างนอกพี่
อ้าวเอาพ่อถือก็ได้ถือก็ได้อ้าวเอาเตรียมเลยครับในช่างทีนี้ อ่าเตรียมครับเวลาพร้อมดึงดึงขึ้นมาเรื่อยๆพ่อดึงดึงเวลาเวลาท่านก็หย่อนถ้าถ้ามันตึงก็หย่อนลงไปเรื่อยๆตามนั้นได้พ่อเด้อ เอาช่างเตรียมกันครับ ได้เวลาพร้อมเลิกงานยามดีแล้วได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย เอาไม้ไม้ไม้เตรียมไม้ค้ำยันเออเตรียมไม้ค้ำยันเอาพร้อม เอาพร้อมแล้วนะครับผมจะนับหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามโฮ โฮ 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 โฮโฮ อ่า เอามาเสา โทต่อครับมาเสาโตตัวนั้นมัดเลยครับ เอายังไงก็ได้ให้มันอยู่พ่อ เออมัดพ่อหรือเตรียมยังไงก็ได้เชือกมัดใส่กับราวในช่างท่านเตรียมพร้อมแล้วแหละ ช่างเขาเตรียมพร้อมแล้ว อ้าวถือไว้ตรงนั้นประมาณสามคนทีนี้ไปเสาโทครับพ่อไปเสาโทครับ เออให้ในช่างอยู่นั้นประมาณสามคนประคองไว้ อ่าแกะไอแกะฝ้ายให้ผมด้วยครับนายช่างโอเค เก็บเก็บฝ้ายผมก่อนเออได้สายสิญจน์ก่อนเนาะเออ โอเคม้วนครับพ่อทีนี้ม้วนโอเค อ่าไม่เป็นไรเอาทางนั้นเตรียมครับเสาโทอ้าวเดี๋ยวผมจะนับสัญญาณพ่อหนึ่ง สองสามอ้าวโฮ โฮ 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 เอาฮี่ที่ละแม่ อ่าจบแล้วครบสมบูรณ์ ต้องให้บอกนะแม่เนาะเออโหเอาชัยแม่เพราะว่าวันนี้ เลิกงามยามดีคุณแม่ก็ไม่เติมให้เลย อ้าวเป็นอันเสร็จพิธี นะครับ อ้าว ครับผมวนไปอย่างนี้อ้าวเจ้าของบ้านมาหรือว่าผู้อาวุโส อ้าวโปรยข้าวตอกดอกไม้ตามหลุมนะแม่เด้อทีนี้อ้าวเสร็จแล้วทางด้านนี้อ้าวลุกแม่เอาพ่อก็ได้แม่ก็ได้ เออดอกไม้ตามไปเลยครับเอามาครับร่วมด้วยช่วยกันครับนี่ที่ได้เตรียมเอาไว้นี่ครับวนวนตามเอาเสาเอกแล้วก็เสาโทวนไปนี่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 หมดเลยเด้อพ่อเด้ออ่ะ อันนี้งาเออ จะได้งอกจะได้เงยแม่มีข้าวมีถั่ว อ่าอันนี้ดอกไม้เออโปรยให้ ชุ่มให้เย็นอ่าโปรยโปรยเริ่มต้นจากนู่นนะพ่อเสาเอกนะพ่ออ่าสตาร์ทจากเสาเอกพ่อเหมือนกันเลยครับเออยกวนอย่างนั้นแหละนายช่างอ่าทีนี้เสร็จแล้วพิธีนายช่างก็ยกวนมาอย่างนั้น สตาร์ทจาก อ่าเสาเอกนะครับพ่อพ่อโอเคหมุนไปตามนั้นเลย นายช่างท่านก็จะยกไปเรื่อยคุณพ่อก็โปรยไปเรื่อยครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่เอ้ยเพิ่งมาอ้าวเหลืออยู่ดอกไม้พอดีเลยคุณพ่อผู้ใหญ่มาเลยครับ อ้าว <laughs> เอาเลยเอาชัยให้ลูกหลานให้ลูกหลานเลยครับผมอ้าวไปเลยครับคุณพ่อผู้ใหญ่ งานเยอะ <laughs> เออ อ่าคุณพ่อก็หมุนไปเรื่อยเลยพ่อหมุนหมุนหมุนใส่รอบไปเลยพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนายช่างท่านจะยกตามไม่ต้องรอท่านนะครับพ่อ เออหมุนไปเลยหมุนไปเลยพ่อหมุนไปเลยโปรยไปเลยพ่อเออ เอออำนวยอวยชัยนะครับขอพรให้ลูกให้หลานที่ได้มาปลูกบ้านสร้างเรือนอยู่นะตรงนี้ครับอำนวยอวยชัยนะครับข้าวตอกดอกไม้นะครับก็จะได้งอกจะได้เงยนะครับจะได้งอกจะได้เงยเพราะว่ามีทั้งข้าวมะลินะครับมีถั่วมีงา ดอกไม้ก็คือนะครับให้เกิดสิริมงคลนะครับเออเป็นอันเสร็จพิธีเออโปรยไปเรื่อยเลยพ่อเออไม่ต้องรอนายช่างนะพ่อนะเออวนมาเรื่อยเลยโอเคครับ พิธีกรรมในวันนี้นะครับก็ได้ครบแล้วก็จบตามนะครับฮีตครองนะครับที่ประสิทธิ์ประสาทมาจากพ่ออาจารย์ใดพ่ออาจารย์เรียมสิงห์วิชานะครับวันนี้ลูกก็ได้มาทำหน้าที่นะครับ ให้กับคุณพ่ออำนาจนะครับนวลหงส์นะครับตามฮีตครองที่โบราณโบราณหรือว่าตามที่ได้ตามรัตำราที่ได้หยิบนะครับหรือว่าร่ำเรียนมาจากคุณพ่ออาจารย์ใหญ่ คุณพ่อเรียมสิงห์วิชาวันนี้ก็ครบนะครับตามขั้นตอนพิธีการที่ได้ร่ำเรียนมานะครับก็คงจะยุติในพิธีกรรมไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พี่ไม่ใช่ YouTube จอพี่มันเต็มไหมเริ่มแต่มันขึ้นอะไรน่ะ
อะไร
ขึ้นอะไรอย่างนั้น
พี่ลืมให้เรากด พี่เข้าสู่พิธีแล้วไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
ใช่ไหม
พี่ลืมให้เรากดจากจากแวะมามันก็มาเข้าสู่พิธีแล้วไม่ได้คุยกันไว้ไม่ได้ถ่าย
หนูก็รู้เรื่องซะด้วยซ้ำเรื่องแบบนี้น่ะหนูเก่งคัก มันขึ้นอะไรมันความจำเต็มหรือเปล่าข้อมูลข้อมูล
พี่ไม่ได้ถ่าย
อย่ารอ มันถ่ายอยู่ด้วยพี่มันถ่ายอยู่นะ
ไม่ได้กด
ไม่ได้บันทึกหรอ
ไม่ได้บันทึก
<laughs>